สวัสดีครับกับผมดาวิชัยไขรหัสเหรียญ วันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาท วาระที่สอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าทรงพระชนมายุครบสามรอบในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหก ลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกลมแบนนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรทำจากโลหะสีขาวโปรนิกเกิลโดยมีส่วนผสมของทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร มีน้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัม ประกาศใช้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหก ด้านหน้าเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายของเหรียญ สวมใส่สร้อยจักรีประดับตาราชวัลลภและเครื่องหมายบอกพระปรมาภิไธยย่อจปร ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้า โดยมีลายประจำยามคั่นระหว่างข้อความ เบื้องล่างมีข้อความพระชนมายุครบสามรอบมีจักรกับตรีไขว้ระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญมีรูปพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้าเป็นรูปพระที่นั่งอัฐิอุทุมพรราชอาสน์ประกอบด้วยพระแสงจักรตรงกลางมีอุณาโลมเป็นอักขระอุหรือเลขเก้าโดยมีเปลวรัศมีแผ่ออกไปโดยรอบ มีเศวตฉัตรเจ็ดชั้นตั้งอยู่บนพระที่นั่งอัฐิอุทุมพรภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับมีข้อความรัฐบาลไทย ด้านซ้ายมีข้อความว่าหนึ่งใต้ข้อความหนึ่งมีเลขหนึ่งไทย ด้านขวามีข้อความว่าบาทใต้คำว่าบาทมีเลขหนึ่งอาราบิก สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทวาระที่สอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้ามีพระชนมายุครบสามรอบนี้นะครับผม จำนวนการผลิตนั้นมีถึงสามล้านเหรียญเลยทีเดียว สำหรับราคาซื้อขายกันในท้องตลาดโดยประมาณนะครับราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทถึงห้าร้อยบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย แต่โดยปกติแล้วนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหรือเหรียญวาระนั้นรูปแบบด้านหัวกับด้านก้อยนั้นจะหันไปในทางเดียวกันนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนั้นหันสลับกันครับ สำหรับเหรียญที่ระลึกชนิดราคา หนึ่ง บาทพระชนมายุครบ สาม รอบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้หาเหรียญที่มีสภาพสวยๆผิวเดิมๆนั้น เริ่มหายากขึ้นทุกทีนะครับ เพราะเหรียญนี้นะครับสร้างมาเกือบ หกสิบ ปีแล้ว แล้วก็เหรียญพระชนมายุครบ สาม รอบนี้ ก็ยังมีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา ยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบ บาทวาระแรกที่ทำจากเนื้อเงินในสมัยรัชกาลที่ เก้า อีกด้วย